สวัสดีด้วยครับวันนี้มาเล่นเกม เอ็ม ซี ห้า ครับ วันนี้ได้ของใหม่ นี่ได้มาแล้ว ได้มาแล้วไงเล่าไงเล่าเล่นให้ดู ดูเล่นดูเลย เดี๋ยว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  ได้ของใหม่โชว์โชว์ รอแป๊บ ว้าว อืมมีใครมั้ง อืม เรียกเที่ยวห้องไหน แอบตรงนี้นี่เอง ไม่มีการเกิดใหม่ ทำ เกิดมาก็ตายเลย ไอ้จิ๊บหาย ว้าวฆ่าได้ศูนย์ตัว ไอ้ชีพหายโอ้ ไม่อยู่แล้วจะเสียแต้ม อืม ค่อนข้างจะแน่ อืม อืม ไทยพี่เพชรดูนะครับ อยู่ทีมพี่เพชร ผมดับหนึ่งนี่ พลวัต จุดพอพอจุด นี่ ไม่มีอะไรเล่นต่อเนอะ เออ โอ้ปวดหลัง กี่ทีหนอ สองนาทีแล้ว บอกก่อนเล่นได้ตาเดียว เครื่องผมมันถ่ายได้ไม่เกินสิบห้านาที ไม่รู้เป็นอะไร มันมีระบบป้องกันมัน มันซื้อมาได้เดือนหนึ่งเพิ่ง นะ ยี่สิบสอง โอ้ ระเบิด เจ้าโจด เหมือน เดี๋ยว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  ยังฆ่าไม่ได้สักตัวนะโอ้โห บุกกันจังเลย เดี๋ยวมันอยากเล่นวะไปยิงก่อนเออ ดีเอก ดีเอกบอกมา ข่วยไม่ทันชนะแล้ว ยังไม่ทันจริงเลย จะเป็นอย่างนี้แหละ เอาไปเอาไป เป็นไรแหลก ปกติไม่แหลก เนาะตอนดูไม่แหลก เกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นตอนถ่าย ถ่ายเกินไม่ได้ซะด้วย ถ่ายก็ที พอดีมันโปรโมชั่นเลยซื้อได้ เหลือสามร้อยเก็บทั้งวัน แต่ก็จำกัด Holy shit ชอบข้อจำกัด อยู่นับแอบชิลือ เป็นเพชร ดูดู ก็ได้ อยากขอสักตัว ก็ยังดี โอ้โหอยู่หนับแปดข้างล่าง โอ้โหเชียร์จังโหดร้าย จะมีกล้องไว้นะเพื่อผมไม่ให้ส่องก่อน ยิงก่อนยิงมันก่อนอย่าเพิ่งมาข้างหลังโอ้ ข้างหลังยังเยอะเลย ตัวไหนวะ อยู่ไหนไม่รู้ ฮ่าไม่เจอ แบบสุดท้ายอยู่นะ โอ้ย โอ้ย เกลียดกับห้องนี้แหละ เย็น เปิด วู้ มันไม่อยู่ในจุดนี้ โอ้โอ้มันไม่ทำ โอ้มันหยุด ปิด คุณบอกมันโคตรเยอะเลย เอาเร็ว วู้ ใจเย็น ใจเย็นก่อน อืมใจเย็นไม่ได้ อืม ขึ้นขึ้น ไปแดก ก็เกลียด ได้กูชอบ แต่ที่มันกูไม่ชอบ กูก็เลยทำอะไรไม่ได้กู อืมเอาไปแดก ไม่น่าเลยกู ของของ ว้าว และเจ็ดเอ็ด ทำไมลบเอ็ดอยู่ด้วย อ๋อ มาแล้ว อู้เยอะเค
You let me down, boys.